สวัสดีครับ ผม BankLT ครับ วันนี้ จะมาแนะนำการ ไดคัทรูปภาพนะครับ แล้วก็ ตกแต่ง รูปภาพด้วยเวลาเราอยากได้ภาพ isolate นะครับ พอดี <coughs> ช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้รับงาน ถ่ายภาพนะครับ เป็นงานถ่ายภาพอาหาร แล้วทีนี้ <coughs> เวลาผมถ่ายภาพเนี่ย ผมใส่ไว้ในเต็นท์ถ่ายภาพนะครับ ใส่อาหารไว้ในเต็นท์ถ่ายภาพเพื่อ จะเอาเฉพาะแค่แสงนะครับ เอาเฉพาะแค่แสงให้ มันนวลหน่อย แต่ว่า เรื่องของฉากหลังอะไรเนี่ยมัน ยังไม่ค่อยโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาภาพมาทำ ใน Photoshop อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูว่าเวลาทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นสลัดนะครับ ร้านบุดดาไบที่ภูเก็ตนะครับ เป็นร้านขายไก่นะครับ สลัดของเขาก็มีไก่ทอดด้วย นะก่อนอื่นผมก็ Copy นะครับ Copy Layer มา1 Layer นะครับเมื่อกี้ทำไปแล้วไม่ได้อธิบายพอดีมันติดนะครับ ติดมือ ลบไปใหม่ ลากนะครับ ลาก layer background นี่นะครับ มาที่รูปอันนี้นะฮะ ก็จะได้เป็น layer ใหม่นะครับ ชื่อว่า background copy หรือว่าใช้คีย์ลัดก็ได้ครับ กด Ctrl J นะครับ ก็ได้มาเป็น copy layer นะครับ ได้เป็น layer ใหม่ขึ้นมา ทีนี้ผมสร้าง layer ใหม่อีกอันนึง นะครับ สร้าง ให้อยู่ระหว่าง layer เก่ากับ layer ใหม่เมื่อกี้นะครับ สร้าง layer เปล่าๆมาให้อยู่ตรงกลางเลย ทีนี้ผมก็จะใส่ เทสีขาวลงไปนะครับ เทสีขาวลงไป เพราะว่าสีขาวนี่เราจะทำเป็น ฉากหลังนะครับ ก็ ไปที่ edit ครับ แล้วก็ fill แล้วก็ในช่อง use นี้นะครับ ให้เลือกเป็น white นะครับ white ก็คือสีขาวนะครับ กดโอเคปุ๊บ ลองสังเกตตรง layer นี้นะครับ layer ที่2นี่ชื่อว่า layer 2มันจะเป็นสีขาวนะครับ คือ ต้องอธิบายก่อนว่า Photoshop เนี่ยครับ กระบวนการ layer เนี่ยมันจะทำงานเหมือนกับว่าเป็นชั้นนะครับ เป็นชั้น layer ที่อยู่ล่างสุดเนี่ยก็เหมือนกับอยู่ชั้นต่ำสุดนะครับ layer ที่ 2 ก็ ขึ้นมา layer ที่ 3 ก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นกระบวนการชั้น เป็นชั้นๆไปนะครับ ก็ หลักการก็คือ เวลาตัดเนี่ยครับ ตัดต่อชั้น บนสุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นชั้นล่างสุดโผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นกระบวนการทำงานเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ layer ก็ จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เรามาจัดการที่ layer 1นะครับ layer 1ก็เดี๋ยวกระบวนการทำงานเนี่ย ต้องดูก่อนว่ารูปเรามันมีลักษณะยังไงนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อน ก็รูปนี้นะครับเป็นจานค่อนข้างจะมีลักษณะกลมนะครับ มีค่อนข้างลักษณะกลมเป็นเส้นโค้งนะครับถ้าเราจะเลือก selection เนี่ย ต้องทำให้เป็นเส้นโค้งนะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนข้างบนเนี่ยมันจะเป็นผักนะครับยึกยือยึกยือยึกยือหมดเลยเนี่ยตรงนี้จะมีปัญหานิดนึงเวลาเราเลือก selection นะครับจะยากนิดนึง โอเค ก็ตัวเลือก selection เดี๋ยวผมจะมา selection ที่ตัวจานก่อนนะครับ ผมเลือก เครื่องมือปากกาเนี่ยครับ pen tool ตัวนี้นะครับ กด P ก็ได้ครับ คีย์ลัด P นะครับ ก็เดี๋ยวจะซูมเข้าไปหน่อย ซูมเข้าไปหน่อยนะครับ แล้วก็เลือกที่ จานตรงนี้นะครับเลือกที่ขอบจาน แล้วก็กะระยะดูนะฮะ กะระยะดูผมเอาให้มันโค้งสักแค่นี้นะครับ เราจะได้เป็นเส้นแบบนี้ คลิกค้างไว้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ปล่อยมือนะครับค้างไว้แล้วก็ลากขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมครับมันจะโค้งมันจะมีเส้นที่มันโค้งขึ้นมานะครับ มันจะมี2เส้นเห็นไหมครับไอ้เส้นโค้งเนี่ยจะเป็นเส้นที่เราเลือกจริง selection จริงส่วนไอ้เส้นตรงเนี่ยจะเป็นเส้นสมมุตินะครับ ลองสังเกตไอ้ตรงเส้นตรงฮะเส้นตรงระหว่างเส้นตรงกับเส้นโค้งเนี่ย เดี๋ยวผมปล่อยก่อน ระหว่างเส้นตรงกับเส้นโค้งนี่คือตรงนี้นะครับ ส่วนของเส้นตรงเนี่ยเส้นสมมุติเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันคือจุดที่สูงที่สุดของเส้นโค้งเส้นนี้นะครับที่เป็น selection จริง นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาดูอีกด้านหนึ่งมันก็มีเส้นสมมุติขึ้นมาเหมือนกันเป็นเส้นตรงเส้นนี้นะครับ ก็เราต้องกะว่าไอ้เส้นโค้ง เนี่ย มันจุดสูงสุดมันอยู่ตรงไหนนะครับผมกะว่าสักประมาณนี้ ใกล้เคียงนะครับไม่ตรงสักทีเดียวไม่เป็นไรเราย้ายได้นะครับ <coughs> กด alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปจิ้มที่ไอตัวกลมๆนี่นะครับ โอเค แล้วก็เราสามารถ ลากเปลี่ยนได้เปลี่ยนตำแหน่งเห็นไหมครับเข้าไป นิดนึง นี่มันก็จะเข้าไปตรงขอบจานแล้วครับใกล้แล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เราเปลี่ยนตำแหน่งได้ครับกด Ctrl แล้วก็ลากคลิกแล้วก็ลาก เลือกตำแหน่งที่เหมาะสม นะครับ ไอ้ตรงนี้ <coughs> มันผม ให้มันเข้าขอบจานไปหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเวลาตัดออกมานี่มันไม่ดูไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับยังไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้น โอเคผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ คือเครื่องมือตัวนี้มันจะสะดวกสำหรับเวลาเราเลือก selection ที่เป็น ส่วนโค้งนะครับ มัน จะสะดวกมากเลยถ้าใช้ตัวอื่นอย่างเช่น ตัว Magic ไอตัวเนี้ย เขาเรียกอะไร Magic Wand Tool นะครับ เวลาเราเลือกมันขอบมันจะไม่ค่อยคมนะครับขอบมันจะยึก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 มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยนี่เรียบเท่าไหร่นะครับใช้เป็นตัวไอ้นี่ดีกว่าปากกา ก็เลือกไปนิดนึง หลักการก็ เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เลย อันนี้มันไม่ตรงใช่ไหมใช้ alternate กด alternate ค้างไว้ครับแล้วก็มากดที่เส้น ไอ้กลมๆนี้จุดกลมๆที่เส้นสมมุตินี้ นี่ ประมาณนี้ อันนี้มันเข้าไปนิดนึงไม่เป็นไร นี่ครับทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย ทำให้ดูไปพร้อมๆกันเลย เส้นนี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ลองเลื่อนดูหน่อย โอเคนี่ได้แล้วครับทีนี้เราก็ selection จุดที่เราจะต้องการตัดออกนะครับ เดี๋ยวซูมออกก่อน ไอ้ขาวๆเนี่ยผมจะตัดออกหมดเลย นะครับให้เหลือแต่จาน นะครับ ก็มาคลิกที่จุดเริ่มต้นนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็น select อันนี้มันยังไม่เป็น selection นะครับมันเป็น ทางปากกาก่อนว่าไอ้จุดไหนบ้างที่เราจะทำเป็น selection นะครับ ทีนี้เราคลิกขวาครับคลิกขวาแล้วก็เลือกที่ make selection นี่ แล้วก็มาดูตรงช่องนี้นะครับ feather radius นะครับ ผมเลือกให้เป็น2พิกเซลนะครับไอ้ค่าตรงนี้มันจะเป็นการทำขอบนะครับขอบภาพ ให้มัน soft ลงหน่อยให้มันไม่คมมากไปนะครับผมเลือกเป็น2พิกเซลนะครับ <coughs> มัน จะกำลังดีนะครับ เวลาตัดออกมาแล้วมันก็ กำลังเนียนนะครับ โอเควันนี้ต้องขออภัยหน่อยพอดี เจ็บคอเสียงแห้งนะครับ โอเค ทีนี้จะได้มาเป็น selection นะครับ selection ขึ้นมานะครับที่เป็นรอยประนี่คือ selection ทีนี้กด delete เลย นี่ออกมาแล้ว นี่ เราก็ได้ส่วนตัวจานมาแล้วนะครับ ฉากหลังขาวเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราไปเทสีขาวลงบน layer ที่2นี่นะครับ พอเราตัด layer ข้างบนปุ๊บ มันจะโปร่งนะครับแล้วก็มองเห็น layer ข้างล่าง จบแล้วครับกระบวนการ dicut จานนะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะ ยังเหลือผักนะผักจะทำยังไง โอเคเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับ เลือกที่ Channel ครับ <coughs> Channel แล้วก็เลือก Blue เดี๋ยวกลับไปใหม่ ต้อง Copy Layer ก่อนผมลืมต้อง Copy Layer ก่อนนะครับ Layer ที่เราตัดเมื่อกี้คือ Layer 1นะครับ Copy Layer โอเค แล้วก็เลือก Blue ทีนี้มันจะเห็น เป็นสีขาวดำแล้วก็ จะเห็นความแตกต่างระหว่าง ผักกับฉากหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแต่มันยังไม่ชัดเจนพอนะครับเราเพิ่มความชัดระหว่าง ส่วนต่าง สองอย่างเนี้ยผักกับฉากหลังได้อีกนะครับเลือกไปที่ Image นะครับ Adjustment แล้วก็เลือกที่ Curve นะครับ ให้หน้าต่างคำสั่ง curve ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราลากไอ้ส่วนข้างล่างเนี่ยให้มันเข้มหน่อย ส่วนนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นดึงส่วนเข้มนะครับให้มันเข้มนิดนึง ทีนี้ลองดูความแตกต่างนะครับ เวลาผมดึงแล้วเป็นยังไง ดูที่ผักเห็นไหมมันจะเริ่มดำขึ้น มันยังไม่ค่อยสนิท ลองดึงส่วนตรงกลางนิดนึง mid tone นะลองดึงดูไม่ค่อยโอเค ทีนี้ข้างหลังมันยังไม่ขาวสนิทนะ มันยังเป็นเทาๆอยู่ เราไปเพิ่มตรงส่วนไฮไลท์นะครับ เห็นไหมครับ มันเริ่มแบบขาวแล้ว โอเค นี่มันขาวแบบขาวเห็นความแตกต่างเลยอะระหว่างผักกับฉากหลังนะครับ โอเค ดึงกับ curve นี้มานิดนึง โอเค ได้ละ กดโอเค ทีนี้จะสังเกตว่าตัวผักเนี่ยมันยังไม่ดำนะ ผมเลือก brush ก็ได้ครับ brush แล้วก็ไประบายสีเลย เลือกเป็นสีดำแล้วก็ระบายสีตรงนี้ให้มันดำเลย โอเค ดำแล้ว ทีนี้เรามาเลือกตรงนี้ครับ load channel as selection นะครับปึ๊บ มันก็จะมีการเลือกนะครับ เลือกไอ้ขอบขอบเนี่ย โอเค ทีนี้เรามากดที่ RGB ครับ เพื่อให้มันเป็นสีธรรมชาติปกติ แล้วก็มาที่ Layer มาทำงานตรงกระบวนการที่ Layer เรานะครับ ก็มาคลิกที่ Layer 1นะครับ Layer 1 แล้วก็กด Ctrl J นะครับ เดี๋ยวก่อนกด Ctrl J ไปเลือกให้มันขอบให้มันไม่คมก่อนนะครับ ผมไปที่ Select นะครับ แล้วก็ไปที่ Modify เลือก Feather ตรงนี้นะครับ เลือกที่ 2 เหมือนเดิมเหมือนกับค่าที่เลือกตัดจานก่อนหน้านี้นะครับ ให้มัน selection ให้มันแบบไม่คมมากนะฮะ โอเค ทีนี้เราจะ copy นะครับ ส่วนที่เราเลือกเอาไว้นะครับ ให้มันขึ้นมาเป็น layer ใหม่นะครับส่วน selection เนี่ย อันนี้มันเลือกไอ้พื้นที่สีขาวอยู่ มันยังไม่ได้เลือกแบบ มันยังไม่ได้เลือกผักนะครับ มันสลับกันอยู่ ก็ไป invert นะครับ ตรงใช้คำสั่ง select แล้วก็ invert โอเค เห็นไหมครับมันมาเลือกผักแล้ว selection มา selection ที่ผัก โอเค กด Ctrl J ครับ เพื่อ ทำการ copy ส่วนที่เราทำ selection เอาไว้นะครับ ให้มันขึ้นมา ปั๊บ ได้มาแล้วครับ เป็น layer 3 ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะปิด layer อื่นนะครับ ปิดตา layer อื่น ดูแต่ layer 3 นะครับ ว่ามันจะตัดออกมายังไง นี่ออกมาเป็นแบบนี้ นี่สังเกตที่ผักเห็นไหมครับ ดูที่ผัก เห็นไหมครับ นี่มันตัดแบบ ได้ละเอียดเลย ได้แบบโอเคเลยอ่ะ นี่ก็เป็นวิธีการ die-cut ง่ายๆนะครับส่วนที่มันมีความสลับซับซ้อน แต่ วิธีนี้มันต้องใช้สำหรับ ภาพกับฉากหลังที่มัน สีที่มันเป็นสีเรียบนะครับ อย่างเช่นเนี้ยภาพเนี้ยฉากหลังเป็นสีขาวนะแล้วก็ผักเป็นสีเขียวมันมีความแตกต่างกันระหว่างสี เวลา <coughs> ทำ selection ตรงนี้มันจะทำง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยว เปิดตาทุกอันก่อน โอเค layer ข้างบนนี้เมื่อกี้ที่เรา ไปทำไว้สีมันเพี้ยนแล้วเราลบไปเลย โอเคครับ ทีนี้ layer ที่เป็นผักมันอยู่ข้างบนใช่ไหมครับแล้วก็ layer ข้างล่างที่มันยังไม่ได้ตัด มันก็อยู่ข้างล่างนะครับมันอยู่ข้างล่างคือ มันก็จะโผล่ขึ้นมาเหมือนลักษณะเหมือนกับเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น เรามาเลือกที่ layer ข้างล่างก็คือ layer 1ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก เครื่องมือยางลบ นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวยางลบให้มันหนาให้มันคมหน่อยนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ลบเลยลบบริเวณขอบผัก ใน layer 1นะครับ ลบไปเลย ปึ๊บ นี่ได้ละ ไหมครับตัดออกมาสวยเลย อันนี้เก็บความเรียบร้อยหน่อย โอเค ได้แล้วครับ dicut จานสลัด1จานนะครับ ก็ได้เทคนิคไปหลายวิธีเลยแต่ว่ามันก็ยังไม่เสร็จครับมันยังดูแบบแบนๆนะฮะภาพมันยังดูแบนๆ ก็ต้องทำการใส่เงาครับ จะทำให้ดูกระบวนการใส่เงาอีกนะครับ วันนี้ได้ รูปเดียวนี้ได้3เทคนิคเลยนะครับ dicut ส่วนโค้งแล้วก็ dicut ส่วนที่มีความสลับซับซ้อนแล้วก็ใส่เงาในภาพนะครับโอเค ก่อนอื่นนะครับ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับเป็น layer เปล่าอยู่ระหว่าง layer 1ให้มันอยู่ใต้ layer 3ก็ได้ครับ ก็พอนะครับ เป็น layer เปล่าขึ้นมาเป็นอันนี้เป็น layer 4นะครับ <coughs> แล้วก็ เดี๋ยวผมลบ รวม layer 3กับ layer 1ก่อนดีกว่าครับ เลือก3กับ1แล้วก็คลิกขวาเลือก merge layer นะครับ มันจะรวม2 layer นี้เป็น layer เดียวนะครับ โอเคแล้ว layer 4ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้เป็น layer เปล่าอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค layer นี้เราจะมาทำเงานะครับ layer ที่4เดี๋ยวผม select layer ที่3ก่อนนะครับ นี่ selection ผัก อันนี้มันยังไม่ได้ select จานผักใช่ไหมครับมัน select พื้นที่สีขาวนั้นเรามา invert นะครับกด คำสั่ง select แล้วก็ invert นะครับตรงนี้มันมีอะไรเนี่ยไม่เรียบร้อยอยู่นิดนึงเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูหน่อย เราลบได้นะครับ เลือกตัว selection ผมเอาเป็นตัวนี้ดีกว่า lasso นะครับ lasso แล้วก็เลือกมาเลือกตรงนี้ครับ ปึ๊บเก็บไอ้นี่หน่อยหนึ่ง นี่เข้าไปแล้ว โอเค ได้แล้วครับประมาณนี้ นี่คือ select จานผักนะครับ selection จานผัก ทีนี้ผมจะใส่สีดำลงไป แต่ไม่ได้ใส่ที่จานผักนะครับ เรามากด layer 4แล้วก็ กดที่ edit แล้วก็ fill เลือก black ปึ๊บ ดู layer ที่ 4 นะครับมันจะมีสีดำขึ้นมาอยู่ใต้จานผักนี้นะครับ ตรงนี้ไม่เรียบร้อยนิดนึงเดี๋ยวลบนิดนึง เรา deselect ไปก่อน deselect ไอตัวนี่ก่อนครับ ตัวเส้นประออกก่อนไปที่ select แล้วก็กด deselect มันก็จะเป็นการไม่เลือกตรงนี้ไม่เรียบร้อยนิดนึงลบนิดนึง ใช้ คำสั่งเครื่องมือยางลบก็ได้ครับนี่ลบไป เปลี่ยนหัวโดยการกด วงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับบอใบไม้กับลอลิงนะเปลี่ยนหัวเล็กใหญ่ คีย์ลัดนะฮะ โอเค ได้ละ ทีนี้ เราต้อง ทำ Gaussian Blur นะครับ เพื่อให้ สีดำที่เราเทไปเมื่อกี้มันมีความแบบ นวลเหมือนกับเงา ผม เมื่อกี้ไปที่ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ไปที่ blur แล้วก็เลือก Gaussian Blur นะครับ เห็นไหมครับไอ้สีดำเมื่อกี้มันจะมีความเบลอขึ้นมาแล้วมันก็จะดูแบบนวลนวลหน่อย นะครับอันนี้ ทางด้านตรงนี้ มันสามารถเลือกความหนักเบาของความนวลได้นะฮะ ผม เลือกประมาณนี้นะครับลองกะ ดูตามความต้องการนะครับดูตามความเหมาะสมนะครับ โอเคผมเลือกประมาณนี้เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึง ได้แล้วกดโอเคไหมครับ โอเค บริเวณที่เราจะทำเงาเนี่ยครับมันคือส่วนข้างล่างนะครับส่วนข้างล่างจานเพราะว่า ตอนถ่ายเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพต้นฉบับ ปึ๊บนี่ภาพต้นฉบับ ลองสังเกตเงานะครับ เงามันจะมาทางด้านล่างจานเห็นไหมครับ นี่มันอยู่ทางด้านล่างของจาน ทีนี้เวลาเราจะทำเงาเนี่ย เราก็ต้องเลียนแบบต้นฉบับนะครับผมก็ให้เงามันอยู่ที่ด้านล่างจาน ส่วนไอ้ด้านข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเราลบนะครับผมก็เลือก เครื่องมืออย่างลบ เดี๋ยวเพิ่มหัวให้มันใหญ่นิดนึง แล้วก็ไปทำขอบให้มันซอฟต์หน่อย ทีนี้เราก็ลบเลยครับ ปึ๊บ นี่ เอาไว้แค่นี้ ได้ละ โอเคกำลังสวยแล้วครับ เดี๋ยวลบตรงนี้นิดนึง โอเค นี่แวบเลย เสร็จสมบูรณ์แล้วครับภาพ สลัดจานนี้นะครับ นี่คือ before นะฮะเห็นไหมครับด้านหลังมันรกนะฮะดูแบบ ไม่ค่อยสวยทีนี้พอเราทำเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมครับเรียบร้อย โอเคครับก็นี่ก็เป็นกระบวนการทำงานหลังจาก ถ่ายรูปมาแล้วนะครับก็ยังต้องมาโปรเซสรูปอีกนะครับ ก็เบื้องหลังก็ประมาณนี้ครับก็มา ผมทำ มาแนะนำกันนะครับเผื่อใครลองเอาไปใช้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ต้องขอบอกก่อนว่า ไอ้เครื่องมือ pen tool หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยคือมันเกิดจากการลองผิดลองถูกของผมนะครับบางครั้ง คนอื่นอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ ก็ยังไงก็บอกกันได้นะครับ ก็ Photoshop มันหลากหลายครับ มันใช้ได้เครื่องมือเยอะ หลากหลายวิธีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช้นะครับ มันไม่มีวิธีที่ตายตัวนะครับไอ แบบนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ไอ้ pen tool นี่จริงๆผมก็ไม่ได้แบบ ถนัดอะไรมากนะฮะ ก็ใช้ได้ก็แค่นี้ครับ ก็ประมาณนี้รู้หลักนิดหน่อยก็ใช้ได้แค่นี้ จริงๆ รู้สึกว่ามันยังเอาไปดัดแปลงอะไรได้อีกเยอะเลย แต่ว่า ผมยังก็ยังไม่ ยังทำ ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ได้ที่พอได้ใช้ได้ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม BankLT ครับ สวัสดีครับ